สกทาคามี อุทธังโสโตอกนิฏฐคามี อันตราปรินิพพายีอรหันต์ อันตราปรินิพพายี ละ สังโยชน์ได้มากกว่าอุทธังโสโตอกนิฏฐคามีสังโยชน์อะไร สังโยชน์ ที่ได้การเกิด คืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิ ละได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัว เพราะอุทธังโสโตเนี่ยละได้แค่ โอลัมภาคิยานิสัญโยชนานิปหินา แต่ตัวนี้อันตรานี่ นอกจากโอลัมภาคิยานิสัญโยชนานิปหินาแล้วยังขยับขึ้นมาอีกหนึ่ง step คือ อุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานิปหินา ละสังโยชน์ได้เพิ่มขึ้นเขาสูงกว่าตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นประเด็นสำคัญในการไปตอบโจทย์ในสังคีติ สูตรที่พระสารีบุตร พูดมาแล้วพระเจ้ารับรองตอนปิดท้ายเนี่ย <coughs> แล้วต้องมีคำแต่งใหม่เนี่ยแทรกเข้าไปแน่นอน ว่าดันไปเขียนอันตราปรินิพพายีว่าอนาคามี ซึ่งจะทำให้งงสับสนเลย ในนั้นเนี่ยมีอันตราปรินิพพายี อุปาหัจจะปรินิพพายีอสังขาระปรินิพพายีสสังขาระปรินิพพายีอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ถ้าอันตราปรินิพพายีเป็น อนาคามีก็ต้องไปผุดเกิด แล้วอันตราปรินิพพายีจะผุดเกิดที่ไหน เขาก็บอกในอวิหา อวิหาเนี่ยเป็นสุทธาวาสชั้นที่เตี้ยสุด สูงสุดคือ อุทธังโสโตอกนิฏฐคามีอกนิฏฐา อวิหาเตี้ยสุดอกนิฏฐาสูงสุด อกนิฏฐาพระผู้มีพระภาคทรงรับรอง เพียงชั้นเดียวว่า เบื้องต่ำสังโยชน์ทำลายสิ้น ก็แสดงไม่ได้รับรองอีก4ชั้น ว่าเบื้องต่ำสังโยชน์ทำลายสิ้น4ชั้นเนี่ยยังไม่เกลี้ยง เพราะถ้าเกลี้ยงผู้เจ้าจะต้องรับรองไล่มา ก็เท่ากับว่า พวกนี้ต้องละสังโยชน์ได้น้อยกว่าตัวนี้ แต่จริงๆอันตราละได้มากกว่าอุทธังโสโตอันตราต้องอยู่สูงกว่าอกนิฏฐา ดังนั้นอันตราปรินิพพายีไม่ใช่อนาคามีเป็นพวกปรินิพพาน จะไปเรียกเขาแค่อนาคามีไม่ได้ อนาคามีคือผู้ที่ไม่ต้องกลับมาสู่กามภพบอกทำไมจะเรียกไม่ได้ก็เขาไม่ต้องกลับมาสู่กามภพอย่างนี้อรหันต์ก็เรียกได้ว่าเพราะอรหันต์ก็ไม่กลับมากามภพเหมือนกันใช่ไหม เราก็ต้องเรียกตำแหน่งสูงสุดของเขาสิคือเขาอรหันต์ ไปเรียกแค่อนาคามีเอาเรียกอรหันต์โสดาบันได้ไหมได้เขาผ่านมาแล้ว นะเรียกนายพลว่าร้อยตรีได้ไหมได้เขาผ่านมาแล้ว นี่ก็เรียกเขาอรหันต์ถูกต้องมา นี่ แต่พอไปใส่คำว่าอนาคามีทุกคนเข้าใจผิดเนี่ยชอบยกพระสูตรนี้ขึ้นมา เนี่ยคำพระเจ้าไม่สอดรับกัน นี่ผลเสียคำแต่งใหม่โยมเห็นไหม แต่งเติมไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้อ่ะเพราะแต่งมันทำให้ สุคตวินิโยมันสับสนไง มันจะผิดหมดเลยเพราะสี่พวกเนี่ยปรินิพพานหมด ตั้งแต่อันตราปรินิพพายีอุปหัจจะอสังขาระสสังขาระปรินิพพายีปรินิพพานหมด เป็นอันเดียวเป็นอนาคามีอันเดียว แล้วโยมจะดูลึกขึ้นไปอีกว่า แล้วอย่างเงี้ยพวกที่ <coughs> ฟัง พระสูตรก่อนตายเนี่ย ฟัง สุตตะฟังคำของตถาคตเนี่ยฟังธรรมอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดเนี่ย นะก่อนสิ้นชีวิตในช่วงมรณกาเล ห้าสังโยชน์สิ้น นั้นห้าสังโยชน์เนี่ยสิ้นเนี่ย มันก็ต้องมาเข้ากรอบพวกนี้ เพราะพวกที่ห้าสังโยชน์สิ้นเนี่ยแน่ๆเลยอุทังโสโต แต่ถ้าอินทรีย์เขาแก่กล้าเผลอๆเขาได้อันตราอุปาจจะอาสังขาระสังขาระได้หมดเลย เป็นฐานะที่เป็นไปได้ ก็เลยคนที่ฟังคำพระศาสดาก่อนสิ้นชีวิตเนี่ย โอ้ไปได้ถึงนิพพานนะ ถ้าอินทรีย์เขาแก่กล้า คือเลวสุดแย่สุดคืออกนิฏฐา ไม่น่าเชื่อนะ แบบลัดขั้นตอนเลย ซึ่งถามว่าลักไก่ไหมมันว่าไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้อดีตคนคนนั้น เขาทำมามากก็ได้ <coughs> อยู่ต่างจังหวัดไกลแสนไกลก็อุตส่าห์มีคนเอา MP3 ไปให้เขาฟัง บางคน MP3 อยู่ข้างหูเลยแต่ไม่มีใครเปิดให้ เห็นไหม มันเหตุปัจจัยนะ ไม่เคยทำมา ต่อให้อยู่ข้างหูก็ไม่มีใครเปิดให้ ตัวเองก็เปิดไม่ได้นอนติดเตียงอยู่เนี่ย เห็นไหม นี่แหละเหตุปัจจัยเลย
ขออนุญาตครับพระอาจารย์ครับ รบกวนพระอาจารย์เมตตาเชื่อมจาก ที่ว่าละภพครับภวะ อุปติ ภวะปฏิลาภิการนิสัญโยชนานิปหินาเนี่ยครับ มรรควิธีที่ว่าให้ละ ภพไปเรื่อยๆเนี่ยครับละภพไปเรื่อยๆซึ่งต้องใช้อินทรีย์สูงเพราะมันหนาแน่นมากในการละภพเนี่ย ทีนี้เชื่อมมาจนถึง ในระดับที่เรียกว่าณอุปโทปัญญายตินวโยปัญญาวติทิฏฐสะณทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเนี่ยครับ เชื่อมจากละภพมาจนถึงณทิฏฐสะอัญญตตังปัญญายติเนี่ยก็มีมรรคเดียวคือทิ้งภพอย่างเดียว
ใช่
แล้วในที่สุดเนี่ยก็
ใช่
move มา
อืม
ณทิฏฐตะ
อืม
อัญญตตังปัญญายติ
ใช่ ใช่
อันนี้ต้องใช้ความพยายามผลักดันสูงมากต้องต่อสู้เยอะมากมีกำลังเยอะมากครับ
ใช่ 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 นั่นคือโยมต้องเข้าใจตรงนี้ โยมต้องเข้าใจ ตรงนี้ว่าขณะที่สร้างภพเนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ขณะที่สร้างภพอย่าง พระองค์บอกเธอคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยคือปุณพวาพินิพติภพใหม่เกิดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
คิดถึงสิ่งใดดำริสิ่งใดเนี่ยโยมนั่งสมาธิรู้ลมหายใจหลุดไปคิดใช่ไหม ขณะที่หลุดไปคิดเนี่ยถ้าพระศาสดาไม่ชี้เป้าให้เรา เราจะรู้สึกเหมือนว่า จิตเราเนี่ยวิ่งไปรู้ตรงนู้นใช่ไหม เวลาละนันทิเราก็ดึงจิตกลับมา จิตฉันวิ่งกลับมาที่นี่ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
เราจะรู้สึกอย่างนี้จริงไหม ร้อยทั้งร้อยปุถุชนทั้งหมดเนี่ยจะคิดอย่างนี้หมดเลย พระศาสดาจึงต้องชี้เป้าตรงนี้เพราะมันเห็นยากมากไง พระองค์จึงบอกว่าขณะที่อาคติคติ สติเนี่ยอาคติคติยาสติเนี่ย จุตูปปาโตโหติ ขณะที่มีการมาการไป จะมีตายและมีเกิด ไม่ใช่จิตวิ่งไปโน้นไม่ใช่จิตวิ่งกลับมาไม่ใช่จิตวิ่งไปโน้น และนี่คือมิจฉาทิฏฐิขั้นสุดยอด ดังนั้นพระองค์ก็เลยชี้เป้าว่าขณะที่มีการมาไปปุ๊บเนี่ยจะมีตายมีเกิด ประกอบกับความรู้ในเรื่องของ การรับรู้ครั้งหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณังปฏิทิตัง ต้องมีวิญญาณไปตั้งอยู่ประดิษฐานอยู่ นั้นความรู้ที่เราคิดต้องมีวิญญาณไปประดิษฐานอยู่ในอารมณ์นั้น ขณะที่กลับมารู้ลมวิญญาณต้องมาประดิษฐานตรงนี้ แต่ในเมื่อมันไม่ใช่วิ่งกลับมานี้เพราะมันมีตายมีเกิดนั่นแสดงว่าขณะที่ หลุดไปเนี่ยวิญญาณดวงที่ตั้งอยู่ในลมหายใจเนี่ยจะดับ วิญญาณดวงใหม่จะเกิดไปรับรู้ตรงโน้น เข้าใจไหม วิญญาณคนละดวงกัน แล้วโยมต้องใช้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกว่าสัตตานังคืออะไร สัตตานัง คือผู้ที่มีฉันทะราคะนันทิตัณหาในรูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณตัวสุดท้ายโยมต้องรู้ พอวิญญาณดวงนี้ดับปุ๊บความที่สัตตานังยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาในวิญญาณมันก็ เข้าไปถึงทับจับฉวยยึดถือวิญญาณดวงใหม่ต่อวิญญาณดวงใหม่ก็ไปตั้งในอารมณ์นั้นกระบวนการนี้มันแค่เสี้ยวของเสี้ยววินาทีมันแป๊บ จนทำให้เรานึกว่า จิตเราเคลื่อนไป จริงๆไม่ใช่ดับเกิด มาถึง ให้โยมสังเกตเหมือน ไฟที่มัน ไฟแผงไฟโฆษณาที่มันวิ่ง แสงมันไม่ได้วิ่งไปดับดวงนี้ดับดวงนี้เกิดดวงนี้ดับดวงนี้เกิด เราเห็นเป็นไฟวิ่งไปเหมือนกันเลย นะจิตวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาไม่อาศัยดับเกิดดับเกิด เนี่ย
อย่างนั้นภาพนี้ก็ ไม่ต้องไปนั่งหาว่าเกิดดับตรงไหนละคือฉันทิ้งเลยฉันละภพเลย
ถูกต้อง
ก็มาเติมเต็มตรงนี้เลย
เติมเต็มตรงนี้
ทำให้ดูแลดูง่ายขึ้นด้วย
แต่เวลาจะหลุดต้องอาศัยตรงนี้ เพราะเวลาจะหลุดเนี่ยผู้เจ้าจึงอธิบายเพิ่มขึ้นอีกนะ ว่า ขณะที่เธอมี อุเบกขาสัมโพชฌงค์เนี่ยเพราะอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือตัวสุดท้ายแล้ว แล้ววิชาวิมุตติเกิดละ